เป็น pool villa ที่ติดทะเลและเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนมากๆ ถ้าใครเบื่อชะอำหัวหินปราณบุรีแล้วอยากให้ลองเลยมาอีกนิดนึงนะคะ ที่นี่บางเบิดบางสะพานน้อยประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เดิมทีรีสอร์ทนี้นะคะเขาเปิดมากว่า 20 ปีแล้ว ชื่อว่าบ้านทรายทองรีสอร์ทแต่ว่าอันนี้เป็นส่วนต่อขยายที่ลูกชายเขาทำชื่อว่าทรายเฉยๆค่ะ เป็นวิลล่าหลังเดียวเท่านั้นมีทั้งหมด 6 ห้องนอนเดี๋ยวเฟรมพาไป room tour ก่อนค่ะ อันนี้คือ master bedroom ที่ใหญ่มากๆนะคะ มีโต๊ะกินข้าว มีห้องนั่งเล่น เลี้ยวขวาไปนิดนึงก็จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่มากๆ มีกระจกรอบสามารถเปิดชมวิวได้รอบเลย และตรงนี้เนี่ยเป็นต้นไม้หมดเลย ห้องอาบน้ำก็คือใหญ่สุดๆ มีอ่างอาบน้ำที่แยกออกมาจากโซนอาบน้ำด้วย ซึ่งทั้ง2ชั้นก็จะเป็นแปลนเดียวกันค่ะ มีห้องใหญ่ห้องหนึ่งแล้วก็มีห้องเล็กอีก2ห้อง แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะพาดูห้องใหญ่ก่อนนะคะ อยากให้เห็นว่ามันใหญ่มากจริงๆ มันอยู่ได้มากกว่า2คน แล้วก็เราสามารถเสริมเตียงได้หรือว่าบอกจำนวนคนเข้าพักได้ค่ะบริเวณห้องรับแขกนะคะ
และที่
จะมีห้องน้ำห้องอาบน้ำที่สามารถเปิดประตูออกไป เปิดกระจกออกไป เห็นครอบครัวอาจจะนั่งทำอาหารทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ จะได้ไม่ต้องไปรบกวนคนที่อยู่ในห้องนอนนั่นเองส่วนอีก2ห้องที่อยู่ด้านหลังนะคะ
ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นห้องเล็กแต่ว่ามันไม่ได้เล็กขนาดนั้นค่ะ โดยที่เขาจะตั้งเตียง5ฟุตจำนวน2เตียงนะคะ แล้วก็ยังมีที่โล่งสามารถกางกระเป๋าใบใหญ่ได้ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่แยกฝั่งห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำไม่ต้องแยกกันได้สามารถเข้าพร้อมกันได้2คนค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ห้องนี้สามารถเพิ่มได้เป็นนอน4คน ออกไปดูกันที่บริเวณด้านหน้าบ้านกันดีกว่าค่ะ เขาก็จะมีสระน้ำซึ่งเป็นสระส่วนตัวของบ้านหลังนี้นะคะ ไม่มีใครสามารถมาใช้ได้ แล้วก็จะมีโต๊ะรับประทานอาหาร มีครัว มีบาร์เล็กๆอยู่ด้านหน้าให้ด้วย ส่วนที่เฟรมชี้ไปตรงนั้นเป็นที่กินอาหารเช้านั่นเอง บรรยากาศตื่นเช้ามาสงบมากๆ แต่ว่าเสียดายช่วงที่เฟรมไปเนี่ยน้ำมันลงหาดเลยไม่ค่อยสวย แต่เราก็สามารถเดินเล่นที่หาดได้นะจ๊ะ ที่นี่ชื่อว่าทรายอยู่บางเบิดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ